อ่าก็สวัสดีกันอีกคลิปนะครับผม หลังจากห่างหายไปนาน ก็เร่งทำงานส่งอยู่นะครับ นี่ก็เป็น ชุดของผมเองนะครับผมที่ทำไว้ยิงเอง เป็นเบอร์สองนะครับผม นี่เกจวัดลมก็ใส่ของตัวเองนะครับผม ส่วนใครที่อยากจะใส่เกจวัดลมให้หาเกลียวตัวเมียมากับเกจนะครับผม เดี๋ยวผมติดให้ผมคิดแค่ร้อยเดียวครับค่าติดส่วนเกจกับเบาเกจกับ เกลียวตัวเมียน่ะท่านหามาเองนะครับผมจะเป็น เอ็ม แปด หรือ เอ็ม สิบ เดี๋ยวจะมาลอง ยิงเป้าดูนะครับผม ลูกก็เป็นลูกตอกเองนะครับผมนี่เป้า ก็อยู่ประมาณ สักสิบกว่าเมตร ส่วนใครที่ยังสนใจอยู่ก็ติดต่อมาได้ทางไลน์นะครับผม ไอ ดี ไลน์ผมอยู่ใต้คลิปนะ ผมจะทำอยู่อีกสองชุดนะครับผมที่เป็นราคาพิเศษนะเบอร์สอง จะอยู่ที่ ราคานะ ถ้าเข้ามาถามเลยครับผมในไลน์รับรองว่าถูกแน่นอนครับผม สอง สองชุดเท่านั้นนะครับผมโอเคเดี๋ยวมาลองยิงกันดูครับ ลมก็จะอยู่ สามพัน นะครับผมยิงตรงไม่มีเลขนะ โอ้โหไม่มีลูกครับลืม <laughs> ลูกก็เป็นลูกตอกนะครับผม ลูกตอกเอง จะอยู่ที่สิบเจ็ดนะครับผมลูกของผม สิบเจ็ด เกรน มาลองดูครับ ก็โอเคอยู่นะครับผมเดี๋ยวผมไปตั้งใหม่แล้วก็ ยิงใหม่สักนัดนะครับผม มานะครับผม ก็ไปเลยนะครับหล่นแล้วหนึ่งอัน ศูนย์ก็จะเป็นศูนย์เปิดนะครับผมไม่ได้ติดกล้องนะ โอเคครับผม นี่นะครับ ใครที่สนใจจะเป็นแค่ชุดยิงนะครับผม ส่วนพันท้ายไม้นี่ผมเลิกทำแล้วเพราะว่ามันส่งยาก ท่านก็ไปหาทำเองนะครับพันท้ายไม้ โอเคครับผมเดี๋ยวผมไปเอาเป้ามาให้ดู นี่ครับมาแล้วครับเป้า นี่เป็นรูเข้านะครับผมสองรู นี่ออกหนึ่งรู ออกนี่หนึ่งรูนะครับผม นำเป็นแปดเกลียวนะครับผม นี่ครับรูออก ผมจะทำ พิเศษอีกสองชุดนะครับผม ราคาพิเศษถ้าเข้ามาถามได้เลยในไลน์รับรองว่าถูกกว่าเดิมแน่นอนครับผม โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับผม